เป็นเมียฝรั่งระยะมาอยู่ต่างประเทศชีวิตลำบากไหม ขอตอบเลยนะคะว่าช่วงแรกเนี่ยชีวิตค่อนข้างจะลำบากเนื่องจากว่าไม่มีการวางแผนค่ะทุกคนว่ารู้จักสามีแค่แป๊บเดียวก็รีบแต่งงานเลยค่ะ และตอนนั้นมาเยี่ยมสามีหนึ่งครั้งกลับไทยไปจดทะเบียนสมรส ห้า เดือนย้ายมาอยู่ประเทศนอร์เวย์เลยค่ะ ทุกคนดูสิคะว่ามันเร็วมากๆเลยค่ะ ซึ่งไหมไม่มีการวางแผนอะไรทั้งนั้นค่ะ เอาเป็นว่าก็หนีตามเข้ามาเลยค่ะ แล้วก็ตอนนั้นคือชอบประเทศนอร์เวย์สุดๆ มาเที่ยวครั้งแรกคือแบบโอ้โห ธรรมชาติสวยงาม ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีทางด้านการศึกษาสุขภาพและความปลอดภัย ซึ่งบางครั้งเราก็ลืมนึกไปค่ะว่าการที่เรามาเที่ยวกับย้ายมาอยู่เลยเนี่ยชีวิตความเป็นอยู่มันต่างกันมากๆ ตอนที่เรามาเที่ยวนี่คือเรายังมีงานทำนะคะ แต่พอมาทำงานเนี่ยคุณต้องนับหนึ่งใหม่อีกครั้งเลยค่ะ แต่ประเทศนอร์เวย์เนี่ยเขาใช้ภาษาที่ สาม คือเป็นภาษา Norwegian ค่ะ ซึ่งไหมก็ไม่มีการเตรียมตัวเรียนภาษามาก่อนนะคะ เอาเป็นว่า ห้า เดือนมันเร็วมากๆ เพราะฉะนั้นไหมอยากแนะนำคนที่อยากย้ายมาอยู่ต่างประเทศนะคะ เราต้องวางแผนมาอย่างดีเลยค่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครที่ใช้มาอยู่ประเทศที่ใช้ภาษาที่สามเนี่ยให้เราเรียนภาษามาก่อนตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ อย่างน้อยการที่เรามาอยู่แรก ๆ เราจะได้สบายกว่าตอนที่เราไม่ได้ภาษาเลยค่ะถามว่าชีวิตตอนนี้สุขสบายไหมหรือว่าลำบากหรือเปล่าขอตอบว่าก็ชีวิตก็ครึ่งๆกลางๆค่ะทุกคนไม่ได้ลำบากมากหรือว่าสุขสบายมากค่ะ เนื่องจากว่าสามีไหมเนี่ยเขาเป็นมนุษย์เงินเดือนธรรมดาทั่วไปค่ะ เป็นว่าถ้าลำบากเนี่ยก็ต้องสู้ไปด้วยกันค่ะทุกคนเนื่องจากว่าตกหลุมรักเขาไปแล้วค่ะ การที่เราย้ายมาอยู่ต่างประเทศเนี่ยเราก็ต้องมีทั้งความรักกันด้วยนะคะ แล้วก็มีความจริงใจต่อกันค่ะ ไม่งั้นเนี่ยเราอยู่ด้วยกันไม่ได้ค่ะ ต่อให้คุณมีเงินขนาดไหน ถ้าคุณไม่ได้รักเขาอะชีวิตคุณก็ลำบากนะคะ